เรื่องนี้แม่ต๊อบก็ไม่ได้เล่านานมากแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้มีพี่ๆ FC เริ่มติดตามเรามากขึ้น ก็เลยมีหลายคนขอให้เล่าประวัติของไอ้เจ้าสองควายนี้ให้ฟังหน่อย ว่าน้องๆเป็นมายังไงทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบๆ3 ปีที่แล้วนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยฟาร์มต๊อบเจอทางตันค่ะ คือด้วยสไตล์การเลี้ยงวัวของต๊อบเนาะ ไปช่วยวัวจากข้างนอกมารักษาแล้วก็เอามารีดนม ช่วยไปช่วยมาก็เจอแจ็คพอตโรคระบาดเข้า เรียกได้ว่าล้มระเนระนาดหมุนอุ้ยปุ้ยเลยค่ะ จะบอกว่าตอนนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างมืดแปดด้านเลยค่ะ ต๊อบนอนเครียดอยู่เป็นปีๆเลยนะว่าทางออกของเรื่องเนี่ยมันคืออะไร จนสุดท้ายต๊อบก็ตัดสินใจปิดฟาร์มรีดนมค่ะ แล้วก็ลองเอามูลโคมาขายเพื่อเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราจะไม่เสียพี่ๆวัวไป
แม่ฮะปุ๋ยกองนี้ QC ผ่านแล้วขายได้ขายดีแน่นอน
เดี๋ยวยิ่งใหญ่ลูกยังไม่ถึงคิวหนูถอยไปก่อน
เอา
โอเคต่อนะคะ พอไม่ได้รีดนมแล้วก็ว่างไงเหงามือ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรไปโดนใจพ่อบอลเหมือนกันค่ะ อยู่ๆเขาก็เลี้ยวไปบ้านพ่อค้าวัว แต่ในใจเขาอยากเลี้ยงควายจ้ะนิสัยอยากช่วยเหลือสัตว์เขาตัดไม่ขาดจริงๆค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พ่อบอลได้เจอกับพาโชคแล้วก็ยิ่งใหญ่ค่ะพ่อบอลน่ะเขาเล่าว่าไอ้เจ้ายิ่งใหญ่อะเดินเข้าไปหาเขาแล้วก็ทำหน้าทำตาเป็นแมวอ้อนสุดๆพร้อมกับสื่อสารออกไปว่า
นุชฮะ ที่บ้านมีควายยัง
โอ้ยแล้วดูแววตาเขาสิคะ ถึงตอนนั้นไม่มีเงินก็จะซื้อจ้ะ พอพ่อค้าวัวเขารู้ว่าเราจะไถ่ชีวิตเจ้าคู่เนี้ยเขาก็ใจดีมากเลยค่ะ ช่วยเลี้ยงไว้ให้ตั้งเป็นสัปดาห์แน่กว่าพวกเราจะหาเงินได้ครบอะแล้วในที่สุดเจ้าสองควายก็ได้ย้ายมาบ้านใหม่ค่ะ ยิ้ม ยิ้มสวยๆ <laughs> ยิ้ม ดูมันยิ้ม วันนั้นเนี่ยเจ้ายิ่งใหญ่พยายามตกท่าสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ผลซะด้วยสิ แม่ต๊อบเนี่ยใจละลายแล้วละลายอีกเลยค่ะ โอ้ยน่ารักไม่ไหวอ่ะ ส่วนยายพาก็เป็นแม่ควายที่ขี้ระแวงมากๆเลยค่ะ ไม่เอาใครเลย จนแม่ต๊อบต้องไปนอนที่คอกเขาอยู่ตั้งหลายคืนเนี่ยเพื่อให้เขาได้คุ้นเคยกับเราบ้าง ที่เราต้องให้เขาคุ้นเคยกับพวกเราบ้างเนี่ยก็เพราะว่ายิ่งใหญ่กับพาโชคเนี่ยเขาเป็นโรคผิวหนังนะคะ แล้วก็มีตาอักเสบด้วย ต้องได้รับยาบำรุงยาถ่ายพยาธิอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ ไหนจะขาดสารอาหารแบบสุดยอดอีก แม่ต้อมไม่เคยเห็นควายที่ไหนขาดสารอาหารเท่านี้เห็นขนฟูๆนะคะ แต่จับไปมีแต่กระดูกจ้ะ คือแม่ต๋อบรรลูบเจอซี่โครงทุกซี่ของยิ่งใหญ่เลยอะนึกถึงทุกครั้งก็จะน้ำตาคลอทุกครั้งเลยค่ะ ไม่รู้ว่าน้องๆเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้างอะแต่ยิ่งใหญ่ก็อดทนมากนะคะ ถึงจะเดินเซเซไม่ค่อยมีแรงเนี่ยแต่ก็ตามแม่พาไปกินหญ้าอย่างถึงไหนถึงกันเลย เพียงแค่ทุกครั้งที่กลับคอกเนี่ยยิ่งใหญ่ก็จะสลบเหมือดหมดแรงเลยค่ะ เรียกได้ว่าสลบทุกวันค่ะ กลับคอกมาทิ้งตัวตลอด ส่วนยายพาเหรอคะ ถึงจะโหดแต่ให้อภัยค่ะ เพราะว่าน้องพาพ่อบอลถูกหวยตั้งหลายหมื่นเนี่ยพ่อบอลถึงกับไปเอาผ้าสามสีมาผูกเขาอะคิดดู ในทุกๆคืนแม่ต๊อบก็ต้องเอายาเนี่ยมาทาที่ตาเพื่อให้ตาน้องหายอักเสบหายติดเชื้อให้ได้นะคะ ตอนกลางคืนเราก็จะเป็นโมเมนต์น่ารักค่ะ ส่วนตอนกลางวันน่ะเหรอ
แกทำลูกฉันเหรอ
<laughs> หยอกๆนะคะ นี่เป็นการแสดงล้วนๆจ้ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเด่นๆเนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องของการทำแม่หายลูกหายนั่นแหละค่ะ
ไปนู่นเลยวิ่งเลย
เขาโอ้ยโอ้ยถ่ายเจอพอดีเลย
ยิ่งใหญ่ขวัญเอ้ยขวัญมาเลยอ่ะ
อุ้ยหาแม่ไม่เจอ
ชอบหน่อยฮะยิ่งใหญ่ตกใจ
ไอ้หน้าหมาเรียกได้ว่าหายแล้วหายอีกหายต่อค่ะตลอดไป
ไอ้หน้าหมา
ใครชอบคลิปไหนของยิ่งใหญ่กันบ้างก็เอามาเล่าให้แม่ต๊อบฟังหน่อยนะเพราะเขาเป็นสองควายที่สร้างแต่รอยยิ้มจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะยิ่งใหญ่เป็นควายไถ่ชีวิตในความดูแลของแม่ต๊อบครับผม แล้วที่นี่ก็ยังมีพี่ๆวัวไถ่ชีวิตอีก50กว่าชีวิตด้วยฮะ แค่ช่วยกันดูคลิปยิ่งใหญ่แม่ต๊อบก็จะได้มีรายได้มาเลี้ยงพี่ๆวัวครับผม ฝากกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่ต๊อบเสียงจะแหบค่ะ นับวันยิ่งใหญ่ยิ่งพูดเก่งขึ้นทุกวัน ยังไงพวกเราก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะคะ ภารกิจนี้แม่ต๊อบตั้งใจมากจริงๆค่ะ ที่จะดูแลพี่ๆวัวทั้งหมด ให้กินอิ่มนอนอุ่น ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หรือหากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ ก็สามารถสมัครโปรแกรมสมาชิกเดือนละ 69 บาท เป็นค่าอาหารอิ่ม 1 วันของสัตว์ 1 ตัวได้เลยนะคะ แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันเป็นการตอบแทนค่ะ
หรืออุดหนุนสินค้าของพวกเราได้เลยนะครับผม